ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ เรากำลังจะไปที่เขาสามเกลอนะครับ หรือกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ เย็นๆ ลมพัดสบายๆนะครับโคตรชิล ถ้ามีเก๊กฮวยสักกระป๋อง โคตรดี ไปไหนครับ ไปเขาสามเกลอนะครับ กุ้ยหลินเมืองไทยนะครับ ไป let's go เรากำลังเดินทางไปที่
พอแล้วค่ะน้องพอแล้วค่ะ
เขาสามเกลอ
เย้ ทำไมเราไม่ถ่ายกับเพื่อนบ้างอะ
<laughs> เพื่อนต้องมาถ่ายกับเราสิ สวยว่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่แหละ
ข้างหลังอีกอะ
Welcome to กุ้ยหลินเมืองไทย
ถึงแล้วนะคะที่นี่คือเขาสามเกลอ อยู่ข้างหลังนะคะ มองเห็นไหมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มองเห็นไหมหนึ่งสองสาม
สวยไหม โอ้ 1 2 3เรามีนางแบบแล้ว แบบเดียว ก็ปล่อยเป็นนี่คือ private จัดอะ นี่คือถ่ายแล้วเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะผ่านเข้าไปในช่องเขาสามเกลอครับผม
อุ้ยเมื่อกี้เขา
บรรยากาศแบบตื่นเต้นมากเลย ลุยครับ ไป
โอ้
แท็กซี่ครับแท็กซี่ถ่ายรูปใหญ่
เอาวิดีโอมา เอาอย่างนี้เหรอ โอ้ กดแล้วนะ เข้าได้ สอง
สวยครับสวย
สวยสวย
นี่ผมบอกเลยว่าผมทริปนี้ผมสบายเลย
สามโอ เค หนึ่งสองสาม ขายาวมากโอเค
มี มืออาชีพมาถ่ายให้ครับ
หนึ่ง สองสาม
เชี่ย คุณคิดว่าคุณสวยไหมครับ
มากค่ะ
<laughs>
เอาเนาะพร้อมยังมอง
ฮะ สวยเนาะ เข้าผ่านแบบเข้ามาช่องแคบ
แกล้งเราแล้ว
เข้าไม่ได้เลย ขอบคุณครับ ฝั่งนู้นคือเขาศกใช่ไหมฮะ เออ อินเสิร์ตเหรอ ตอนนี้หัวเรือเป็นของผมคนเดียวครับ ต้องบอกว่าการมาเที่ยวเชี่ยวหลานคนเดียวเนี่ยมันโคตรดีจริงๆ ตอนเย็นเราก็จะมี เหมือนหมอกปกคลุมที่ยอดเขาหินปูนครับ ฟินเวอร์ใช่ไหม วิวกลางคืนเป็นไงบ้าง
โรแมนติกมาก เงียบมากค่ะ อยู่ในกลางหุบเขาและสายน้ำและก็ท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มนิดนึง ดีค่ะ
สวยไปอีกแบบ มีไฟด้วยนะ
เอาก็มีไฟสิ ไม่มีไฟจะอยู่ยังไงล่ะ อืม ว้าว อ๋อ
ถึงมื้ออาหารเย็นแล้วครับผม ถึงเวลาที่รอคอย โอ้ปลาครับ คำแรกครับปลานิลทอดน้ำปลาครับ กับน้ำจิ้มที่พี่เขาทำมาซีฟู้ดนะ จัดครับ ปลานิลสดมากครับ แล้วก็ น้ำจิ้มแบบ เด็ด แซ่บ เมนูต่อไปครับ แกงส้มปลาครับ ของภาคใต้ ลุยครับ เป็นแกงส้มที่ผมไม่เคยกินนะ รสชาติแบบ
รสชาติทางภาคใต้จะจี๊ดนิดนึง
ใช่ครับ แรงๆ ไม่เคยกินแปลกใหม่มากครับ
กับข้าวเพิ่มได้นะครับ
แต่อร่อยครับ
ยกเว้นปลาทอดอย่างเดียว
ครับผมขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ครับผม เข้าปากครับ รสชาติเบาๆครับ กลางๆ กินง่ายครับ ไก่นุ่มมาก เมนูถัดไปครับ ต้มยำไก่ครับผม ลุยครับ
ไหนครับ ปลาเผาเหรอ
เด็ด อร่อยครับ กลมกล่อม
เผ็ดไหม
ไก่นุ่มมาก
อร่อยไหม
โคตรเด็ดเลยอ่ะ
ไม่ชอบเลย
สุดยอด เดี๋ยวเราลุยกันต่อ ไป เราจะนอนละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าตอน 6:30 นะครับผม เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เจอกันครับ เป็นไงบ้างเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ
หลับสบายมากเลยค่ะ มีแอร์ด้วยนะ
<laughs> ฝันดีไหม
ไม่ได้ฝันอะไรเลยหลับอย่างเดียวค่ะ
บรรยากาศโดยรวมเป็นไงคะ
เงียบสงบ แล้วก็มีฝูงปลามาหน้าบ้านแต่เช้าเลย น้องปลา
โอ้ธรรมชาติจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น็อตพี่เนครับไปไหนครับเนี่ย
ไปดูหมอกตอนเช้า
<laughs> ทำไมต้องขำครับ
คนเขินคนเขินมองดี เป็น presentation ในงานแต่งงานได้เลย โอ้เหลือ76เปอร์เอง
พอออกเรือมาสักพักนะครับบรรยากาศ รอบๆเรานะครับลมที่ตีเข้ามาในหน้าโดนตัวเราเนี่ย เย็นตอนนี้คือมันหนาวเลยแหละ ใช่ไหม
มันมีอินเทอร์เน็ตเนาะจะให้ดูว่ากี่องศา
หมอกสวยๆยามเช้าครับทุกคน ฟินเวอร์
รูปเดียวพี่เขาโอเคแล้วอ่ะ เออ
อันนี้มาเก็บบรรยากาศกันนะครับถ่ายรูปนะครับ แชะโอเค สวยตรงนี้
นี่อันนี้โอเค
เจ๋งจัด
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะ Pirate of the Caribbean อะ
เราลงไปเดินได้ไหมครับ อันไม่ใช่มันคือนั่นหรอ มันตื้นไหม
ต้นไม้
มันไม่ตื้นนี่มันไม่ใช่หินนะ
ไม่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  มันไม่ใช่มันเป็นฟอง
ใช่ไหม เออนึกว่าเป็นหิน
ไขมัน
อันนี้เขาเรียกว่ากุ้ยหลินน้อยนะคะ คือตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหมคุณลุง นี่แหละกุ้ยหลินน้อยค่ะ น้อยเลย
ช่องแคบๆอะ สวยจัด ตอนนี้เรากำลังจะกลับฝั่งนะครับผมแล้วก็ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาสกต่อนะครับ
บ๊ายบายเชี่ยวหลาน
<laughs>
<laughs>
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ไปน้องตา
โอเคครับเราขึ้นมาถึงฝั่งแล้วครับตอนนี้ บ๊ายบายครับเชี่ยวหลาน เจอกันครั้งหน้า ครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดของ เขื่อนเชี่ยวหลานครับผม เป็นจุดชมวิวครับแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆครับ ชื่อว่าสภาชาวบ้านบ้านเชี่ยวหลานครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
ดูคนชมก่อนนะ ธรรมดานะคนชมเป็นครู
อันนี้มีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับเด็ก
Signature แบบ คือเชี่ยวหลานค่ะ
ๆเชี่ยวหลานเหรอมันคืออะไรครับ
ไม่รู้รสชาติเป็นไงดูด บังคับเพื่อนไปอีก
แต่ทีนี้เรื่องเอามาทำแบบคนที่เขาไม่เคยเลยมาวัดใจเนี่ย
แก้วละ 7,000 ล้านเขาบอก
กินแล้วแบบรู้เลยว่าอยู่เชี่ยวหลาน
พาราไกพารามอเตอร์แบบเรียกพาราเพลนที่ใส่ล้อ
อันนี้บ้านๆ
แบบที่ติด
อะไรครับ
ชาเขียว
อือหือ
ชาเย็น
อือหือ
แล้วก็คนขายคืออเมริกาโน่รอทำกันค่ะ
โอเคตอนนี้เราอยู่จุด unseen ที่
จุด unseen
ที่หนึ่งครับ
คือ
หนองนา
คาเฟ่
โอเคครับ ที่เนี่ยครับเป็นของชุมชนนะครับของอบตเชี่ยวหลานใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่ามีเมนูอะไรบ้าง
แทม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  ทางกับ
โอ้ย
โอ้
เป็นหนองนาแต่ไฮเทคมากครับใช้ iPad ในการสั่ง
ใช้แท็บเล็ตเลยนะ
แตงกินอะไรคะ
โอ้ย
มีเมนูเด็ดเฮ้ยมีเมนูเด็ดไหมครับ
รักกินนมก่อนเว้ย
ก็จะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่เอาไหม
เอาแพทเอาเลย
เธอเอาสิเธอสั่งเลย
เอามัทฉะสตรอเบอรี่ครับ
เอาไปเห็นด้วย
จบภาษาจีนมาแล้ว
จุบกล้องหน่อย ที่หนองนาคาเฟ่ครับก็ยังเห็น ภูเขารูปหัวใจนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ
ภูเขารูปหัวใจอยู่โน่น
ใช่ครับ unseen เลยนะครับ
ไป โว้โว้โว้ อยากถ่ายแล้วกับพี่ไม่ได้อยากถ่ายเรา
โอ้ สดชื่นครับ คุ้มค่าครับ หนึ่งสีน้ำตาล สอง สาม สี่ แล้วก็หกคือตรงนี้ครับ ยังสร้างไม่เสร็จ